มาดูหมวกกันน็อกแบรนด์คนไทยที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า 40 ปี ที่พูดถึงก็คือหมวกกันน็อกแบรนด์นี้เลยนะครับ AVEX หมวกกันน็อกที่ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนก็เห็นเขาใช้หมวกกันน็อกแบรนด์นี้กันเยอะมากๆ แต่เพิ่งรู้นะครับว่านี่คือแบรนด์ของคนไทยที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า 40 ปี ที่ชอบอีกอย่างคือทัศนคติของเขานะครับคืออยากให้คนไทยได้ใช้หมวกกันน็อกที่ดีแข็งแรงได้มาตรฐานราคาเข้าถึงได้ปลอดภัยในชีวิตประจำวัน และเขาก็ทำได้ด้วยจริงๆนะครับสำหรับรุ่นที่เราจะมาดูในวันนี้ก็คือรุ่น CRUX DB เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์เขานะครับ ถึงแม้จะเป็นหมวกกันน็อกแบบเต็มใบแต่เวลาใส่ไม่ได้รู้สึกร้อนนะครับ เพราะเขามีช่องระบายอากาศทั้งบนหัว ตรงปากและด้านหลังนะครับ รุ่นนี้มีหลายขนาดนะครับ ตัวที่อยากจับอยู่คือไซส์ L นะฮะสำหรับด้านหน้าก็จะเป็นชิวใสนะครับ แล้วก็ด้านในจะมีแว่นกันแดดมาให้แบบนี้ สามารถเปิดปิดได้นะฮะ ตรงที่ปิดปากสามารถเปิดได้นะครับ และก็ที่เห็นสีแดงๆ คือปุ่มล็อกนะฮะ เวลาเราปิดก็จะมีความแน่นมากๆสำหรับด้านในจะเป็นฟองน้ำนุ่มใส่สบายมากๆนะฮะ ที่สำคัญคือสามารถซักได้ด้วยอันนี้ดีมากๆเลยครับ ลองใส่กันดูเลยนะครับ เวลาใส่ออกมาแล้วก็รู้สึกเท่ดูดีเลยนะครับ ที่สำคัญคือปลอดภัยด้วย เปิดคางได้แบบนี้หิวน้ำอะไรก็ไม่จำเป็นต้องจอดถอดหมวกให้เสียเวลานะครับ ถึงแม้ว่าหมวกตัวนี้จะน้ำหนักเบาเพียงแค่ 1,200 กรัม แต่เรื่องความปลอดภัยมาตรฐานต่างๆ ตัวนี้ผ่านมามีครบเลยครับ เป็นหมวกกันน็อกปิดคางที่ฟังก์ชันครบเลยนะครับตัวนี้แถมยังสามารถติดตั้งบลูทูธกล้องได้ด้วยนะครับ มาใส่หมวกกันน็อกกันดีกว่าครับ และจะรู้สึกว่าการขับมอเตอร์ไซค์จะดีกว่าเดิม ทางแบรนด์ฝากมาบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นหมวกรุ่นนี้อยู่นะครับ